มาที่ขอนแก่นกันบ้างค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้แทนพระองค์เชิญน้ำหลวงอาบศพพระครูปริยัติธรรมวงศ์รองศาสตราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงรองเจ้าคณะอำเภอพระยืน นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้แทนพระองค์ในการอัญเชิญน้ำหลวงอาบศพพระครูปริยัติธรรมวงศ์รองศาสตราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงรองเจ้าคณะอำเภอพระยืนที่มรณภาพเมื่อเวลา 18:12 น.เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2566 ที่ศาลาสมเด็จวัดหนองแวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโดยมีพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหนองกุงเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงร่วมพิธีครั้งนี้
สำหรับประวัติของพระครูปริยัติธรรมวงศ์นะคะรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงรองเจ้าคณะอำเภอพระยืนได้เกิดที่ตำบลดอนกลางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกนะคะพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปริญญาโท ปรัชญาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อปีการศึกษา 2544 ค่ะและปริญญาตรีนะคะจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยประกาศนียบัตรวิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นนักปริญญาธรรม4ค่ะพี่เดีย4 ประโยคนะคะจากสำนักเรียนวัดหนองแวงเมื่อปีการศึกษานักธรรมชั้นเอกจากสำนักเรียนวัดหนองกุงเมื่อปีการศึกษา
ค่ะ
2532 ค่ะ ซึ่งก็ได้รับพระราชบัญชาจากสมเด็จพระสังฆราชให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงในปี 2565 สิริอายุรวมนะคะ 60 ปี 4 เดือนแล้วก็ 36 พรรษาค่ะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมพระครูปริยัติธรรมวงศ์รองศาสตราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงรองเจ้าคณะอำเภอพระยืนตั้งบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 รวม 9 วันมีพิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลทุกคืนในเวลา 18 นาฬิกายกเว้นวันที่ 29 ตุลาคม 2566 ค่ะโดยหลังจากนั้นคณะศิษยานุศิษย์บรรจุสรีระสังขารไปไว้ที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวงโดยกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคม 2566 ค่ะ